สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำอาชีพพี่น้องนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ ผมกำลังเฮ็ดอยู่นะครับผมนั่นก็คือการรับผลไม้มาขายนะครับ หรือว่าการขายผลไม้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดจังไดแน่นะครับ ใส่อุปกรณ์หยังแน่ นะครับผม ของนี่รับมาจากไสนะครับ ช่วงนี้นะครับ มือที่ทายถ้ำกา วันที่สิบนะครับวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนนะครับ สินค้าที่เขาขายนะครับก็จะมีเป็น สินค้านำเข้านะครับสัดส่วนใหญ่นะครับ ผลไม้นอก นะครับ แต่ว่าผลไม้นอกอยู่แต่นะแต่ว่าบางอย่างกับปลูกอยู่ในไทยเฮานี่นะครับ ก็จะมีเป็นส้มจีน แอปเปิลนะครับ สินค้าเฮาก็เอามาแต่ตลาดเมืองทองอุดรนะครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งแอปเปิลก่อนพี่น้อง ผมใส่เป็นแอปเปิลฟูจินะครับ แปดสิบลูกนะครับยี่ห้อก็ตามนี่แหละพี่น้อง นะครับ เฮากับเปลี่ยนไป เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ใส่เป็นไส้แปดสิบลูกใส่เป็นลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ส้ม จีนเขาใส่เป็น แอล คิว นะครับ อันนี้จะหวานพี่น้องรับประกันเลย ไปพ่ออยู่ตามตลาดขายส่งนะครับยี่ห้อนี่หวานดีนะครับ เพราะว่าเคยลองหลายยี่ห้อแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแอปเปิลแคะครับผม ลูกพับนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูยี่ห้อลูกพับ นี่พี่น้อง กล่องแบบนี้นะครับ เป็นขนาด เบอร์ เอ็ม นะครับหาสิบสามลูก หนึ่งกล่อง นะครับผม ส่วนอุปกรณ์นะครับผม ก็จะมีเป็น ตาชั่งนะครับ นี่นะครับ ตาชั่ง จะมีเป็นโฮมนะครับผม นี่ครับเป็นโฮม กะ แนะนำให้ นี่นะครับเป็นโฮมกลมแบบนี้นะครับ เพราะว่าสามารถขายได้หลายแบบนะครับถ้าเป็นโฮมสี่ขานี่ก็อาจจะลงได้แค่ตลาดนัด อย่างเดียวนะครับ นี่ครับพี่น้องแล้วก็เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะกะ จะเป็นโต๊ะประกอบหรือว่าเป็นโต๊ะพับแบบของผมนี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าโต๊ะพับเขาก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ คือ คันเฮาบ่ขายของสิเฮาก็ เอาไปให้ไปหน้าไปสวน ไปปิกนิก นะครับ เอาไปตั้งเป็นโรงทานเอาไปโอ้ได้หลายอย่างพี่น้องแต่ว่าคันโต๊ะประกอบที่เป็นไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ม้วนนะ มันก็สิใช้ประโยชน์ได้หน่อยนะครับ ใช้ประโยชน์ได้หน่อย ก็แนะนำเป็นโต๊ะพับเหล็กแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องอยาก ทดลองนะครับเปลี่ยนอาชีพ นะครับอาจจะเริ่มจาก คืออย่างของผมนี่ก็ได้นะครับผมก็บ่ได้เอาสินค้ามาหลายนะครับบ่ได้ลงของหลายนะครับ ใส่เงินแค่ สองพัน กว่าบาทนะครับ นี่ครับผม เติมน้ำมันไปอุดรกะ ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อยนะครับแต่กะ สามารถขาย เงิน สองพัน กว่าบาทนี่สามารถขายทำกำไรนะครับ ทำกำไรค่าน้ำมันค่ากินค่าอยากนะครับ สามารถมีเงินนะครับมีเงินเก็บเงินอย่างใดนะครับ คืออาชีพ เป็นอาชีพแนะนำก็ว่าได้นะครับ ช่วงนี้ก็คันย้อนไปเบิ่งคลิป เอ่อก่อนหน้านี้ของเฮาก็สิแนะนำผลไม้นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่า กะ คือเฮาลงทุนแล้วก็เอามาใส่ถุงขายเอามาขายเป็นกิโลนะครับพี่น้อง มันบ่คือกับ เฮาเฮ็ดอาชีพ แบบจั่งใดล่ะไก่ทอดไก่เขย่าเฟรนช์ฟรายอิหยังไปจั่งซี้ มันสิมีทั้งค่าวัตถุดิบนะครับ แล้วก็มีค่าแก๊สค่า หลายอย่างพี่น้องต้องมาปรุง นะครับ ต้องล้างถ้วยล้างจานล้างหม้อล้างหยังอีกนะครับการคำนวณ กำไรต้นทุนนะครับมันก็เลยสิยากนะครับบ่เหมาะกับอาชีพที่ สำหรับมือใหม่นะครับบ่แนะนำนะครับเพราะว่าเห็นหลายช่องใน YouTube เขาเจ้าสิแนะนำอาชีพเป็น เฮ็ดแซนด์วิช เฮ็ดไก่เขย่าเฮ็ดเฟรนช์ฟราย น้ำปั่นชาไข่มุก นะครับแล้วก็ขายตามตลาดนัด กะอย่างที่เราเห็นนะครับตลาดนัด แถวบ้านนะครับ มันก็จะมีอยู่แล้วหรือคันบ่มีนะครับก็ มันจะมีทางเลือกหลายคือจังเด็กน้อยเข้าตลาดนัดจังซี่ นะครับผมมีของให้กินหลายอย่างนะครับบ่แม่นว่าเขาจะกินแค่ของเฮาอย่างเดียวนะครับ เฮ็ดให้กำลังซื้อ กำลังที่เขาจะมาซื้อเฮา นะครับ มันบ่หลายนะครับก็เฮ็ดให้เฮาหมุนเงินบ่ทันบ่ได้นะครับ แต่ว่าผลไม้นี่นะครับ ขอว่าแต่ให้มีนะครับ ว่าแต่ให้มี นะครับ มีหลายลูกค้าก็แฮ่งหลายนะครับผลไม้นี่นะครับ เพราะว่ามันเป็น จังไดล่ะของกินที่ทุกทุกคนต้องกินอยู่แล้วนะครับผลไม้นี่นะครับ นี่พี่น้อง โดยเฉพาะตามฤดูกาลนะครับ จังส้มจีนนี่ลูกช่วงนี้นะครับเริ่มหวานแล้ว วิธีเลือกนะครับวิธีเลือกวิธีสังเกต นะครับส้มจีนที่หวานนี่ขั้วนี่เขียวนะครับนี่แบบนี้ ขั้วเขียว แสดงว่าเพิ่งเก็บมานะครับ แต่ว่าเพิ่งเก็บมานี่สีมันต้อง ส้มๆนะครับสีส้มๆ แล้วก็เขาจับเบิ้งนี่ผิวมันจะเป็น คล้ายๆว่าเปลือกหนานะครับเปลือกหนาแล้วก็เหี่ยวๆผิวเหี่ยวๆจังซี่ เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับ คือแสดงว่ามันแก่จากต้นนะครับมันก็สิหวาน นี่ครับพี่น้องเวลาเขาปอกนี่ มันจะเลี้ยวเห็นใสจังซี่นะครับ เนี่ยปอกง่ายๆจังซี่นะครับ ถ้าเขาไปเห็นอยู่ร้านขายส่งแล้วมันปอกยากๆนี่ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าเก็บอ่อนนะครับแล้วมันสิบ่หวานนะครับ นี่แบบนี้พี่น้องใส่มือเดียวแกก็ยังได้นี่ นี่ครับ อืม หวานหวานหวาน หวานดีกว่านะครับ วิธีเลือกสินค้าครับ อาจจะ เริ่มจากการถามนะครับถามพ่อค้าแม่ค้าที่เขา ขายอยู่แล้วนะครับหรือว่าถามร้านขายส่งก็ได้นะครับ เขาเจ้าก็สิบอกสิแนะนำดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เขาต้องหวังให้เฮามาเป็นลูกค้าเขาอีกอยู่แล้วนะครับซื้อขายกันบ่ได้ซื้อขายกันครั้งเดียวนะครับผม พยายามถามนะครับการถามสำคัญที่สุดนะครับ กว่าเขาจะเรียนรู้เองนี่มันใช้เวลาโดนพี่น้องเขาถามเลยนะครับ บ่รู้หยังให้ถามดีที่สุดนะครับ แอปเปิลฟูจินะครับเขาขายเป็นหกลูก หกลูก เอ ห้าสิบบาทนะครับ กำไรก็ยังดีอยู่เด้พี่น้องจริงๆแล้ว เราสามารถขายแปดลูกแปดลูกห้าสิบก็บ่ขาดทุนนะครับ แอปเปิลใหญ่นี่นะครับ ขนาดเอาสู้ลูกใหญ่ๆมาเลยนะครับ แล้วคิดเอาว่าถ้าบางที่สามารถขายเป็นลูกลูกละสิบห้าบาทได้นี่ จะได้กำไรหลายปานใดนะครับแต่ว่าเทคนิคของร้านผมนี่จะ ต้องมีสินค้าเพื่อดึงดูด นะครับหนึ่งอย่าง คำว่าสินค้าเพื่อดึงดูดก็คือ ขายบ่ได้หวังกำไรนะครับ หวังดึงดูดลูกค้าเข้ามาในร้านนะครับเพื่อมาซื้อของอย่างอื่น นะครับผมซื้ออย่างอื่นนี่ก็คือซื้อของที่มันทำกำไรนะครับคือจังแอปเปิลนี่ผมบ่ได้เน้นขายเอากำไรนะครับ ผมเน้นดึงลูกค้าเข้ามาเพราะว่าแอปเปิลฟูจิมันจะกรอบจะหวานนะครับ จะกรอบจะหวานแล้วก็ จังเขาขายอยู่ต่างจังหวัดนี่นะครับแอปเปิลนี่เป็นทางเลือกที่ จังไดล่ะเป็นของฝากก็ได้นะครับ เป็นของฝากได้พร้อมทานอร่อยพร้อมนะครับ พี่น้องที่เป็นลูกค้านะครับเพิ่นก็สินิยมซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะครับ นี่ครับ แค่หน่วยละสิบบาทนี่ก็ว่าถูกแล้วนะครับเพราะว่ามันหน่วยใหญ่นี่ แถมยังมีแถมหนึ่งอีกนะครับซื้อหาแถมหนึ่งก็คือหกลูก ห้าสิบบาทนะครับ ก็เอาไว้ซอยดึงลูกค้ากำไรเฮาก็บ่ได้หลายนะครับ ขายห้าสิบบาทนี่กำไรบ่แม่นว่าเครื่องหนึ่งเด้พี่น้อง กำไรสิมาอยู่กับส้ม แอปเปิลน้อยมาอยู่กับลูกครับ นะครับ เราต้องรู้จักเอากำไรเป็นเป็นบางอย่างแล้วก็มีตัวดึงดึงดึงลูกค้าพร้อมนะครับนี่นะครับ ตัวดึงลูกค้าของผมนะครับในช่วงนี้นะครับ เป็นแอปเปิลใหญ่นี่นะครับ เอาครับพี่น้อง กะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับพี่น้องนะครับบ่หน่อยก็หลายนะครับมีข้อสงสัยนะครับ ทักเข้ามาถามทางทีมงานพรมแดงของเฮาได้นะครับซื้อ Facebook กับซื้อทีมงานพรมแดงนี่แหละนะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับพี่น้องเพิ่มเติมนะครับมันกำไรดีบ่เป็นตา ไปรอดบ่นะครับเป็นตาออกจากงานมาเฮ็ดบ่นะครับ สามารถให้คำแนะนำได้เพราะว่า ทางเฮานี่เฮ็ดเฮ็ดจริงแล้วนะครับก็เป็นอาชีพของผมตอนนี้เลยนะครับ อาชีพของผมตอนนี้เลยนะครับ ขายผลไม้นี่ละนะครับผ่อนรถผ่อนลานะครับใส่ใจ นะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็ว่าได้นะครับ ด้วยการแค่ขายผลไม้นะครับบนโต๊ะนี่แหละบ่ได้หลายหยังนะครับแต่ว่า เทคนิคของมันนี่ก็คือ สินค้าตัวดึงลูกค้านะครับมีตัวดึงลูกค้ามีตัวทำกำไรนะครับ นี่นะครับเราก็สามารถอยู่ได้แล้วนะครับผมเก็งกำไรดีๆ นะครับ วิเคราะห์ดีๆว่าสินค้าช่วงใดมันสิออกเป็นผลไม้แบบใดนะครับ นี่นะครับส่วนข้อมูลนี่เราเอาจากร้านที่เราซื้อนะครับดีที่สุดบ่มีการหลอกนะครับ ร้านใดก็ตามสร้างนะครับร้านขายส่งนี่นะครับเพราะว่าเขาจะหวังขายส่งให้เราอยู่แล้ว นะครับพี่น้อง เขาบ่ได้หวังหวังขายสินค้าเทื่อเดียวนะครับเขาจะหวังขายเราหลายๆเทื่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นอกจากไปซื้อของแล้วนะครับก็เอาความรู้จากเขาพร้อมนะครับถามเขาว่า บักส้มเนี่ยมันสิอยู่อีกโดนบ่นะครับ มันสิขึ้นอีกบ่ราคานะครับมันสิลงอีกบ่คันเขาว่าบ่ลงมีแต่สิขึ้นจังซี่นะครับ เฮาก็ ต้องเอามาหลายแล้วครับในมือนั่นจังซี่เฮาต้องเอามาให้มันเพียงพอ นะครับ บ่แม่นว่าขายอยู่ดีๆราคาขึ้นแล้วมาขึ้นราคาจังซี่ลูกค้าเสียเบิดนะครับ ราคาหน้าร้านเฮามันต้องคงเอาไว้ เกิดเฮารู้ว่า ในอนาคตมันจะลงจังซี่นะครับ เฮาก็อาจจะวางแผนการตั้งราคาหน้าร้านเอาไว้รอเลยจังซี่นะครับผม สามารถ ขายถูกก่อนร้านอื่นจังซี่นะครับเฮาก็สิ ได้ลูกค้าเพิ่มนะครับผม คือจังร้านอื่นเขาขายโลห้าสิบบาทนะครับเฮารู้แล้วว่าส้มนี่มันกำลังออกหลายมันกำลังจะลงจังซี่นะครับ พอเฮารู้ว่ามันจะลงแล้วเฮาขายสี่สิบห้านะครับขายสี่สิบห้าก่อนหมู่เลยนะครับเพราะว่ารอบต่อไปที่เฮาไปเอาของนี่ เฮารู้แล้วว่ามันจะลงนี่เฮาก็รับของมาถูกนะครับพอมาขายสี่สิบห้าเฮาได้ขายก่อนนะครับลูกค้าที่มาหาเฮาตอนตอนสี่สิบห้านี่สิหลายนะครับผม เฮาก็สิมีลูกค้าประจำนะครับเขาก็สิบอกปากต่อปากว่าร้านนี้นะครับ สินค้าดีมีคุณภาพแถมยังราคาถูกกว่าร้านอื่นจังซี่นะครับลูกค้าประจำเฮาก็สิมีนะครับมีมา เพิ่มจำนวนนะครับเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนพอมีลูกค้าประจำแล้วนะครับแม่นสิขายอยู่ในโคกในป่าปานใดนะครับพี่น้อง ก็ขายได้คือเก่านะครับบ่จำเป็นต้องลงตลาดนัดคือจังผมนี่นะครับ อยู่กลางดงกลางป่าพี่เด้อพี่น้องมันคอยบ่วุ่นบ่วายนะครับ ก็พ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม ค่อยมา เบิ่งกันอีกนะครับ ว่าร้านอัปเดตไปฮอดไสนะครับ รับรองว่าได้ประโยชน์ได้ความรู้นะครับพี่น้องที่หาอาชีพเสริมนะครับมองไว้ หลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับก็อย่าลืมอาชีพขายผลไม้รวมนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับผม สามารถเอาไปปรับใส่กับตลาดแถวบ้านนะครับ ตลาดนัด ตลาดในอำเภอริม